สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนหรือ 16-30 กันยายน 2568 ช่วงนี้การงานการเงินความรักสุขภาพของท่านเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะที่สำคัญท่านจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นหรือไม่ ในเรื่องของการงานเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาว ราศีกุมภ์ก็คือว่าท่านจะมีคนดีคอยช่วยเหลือมีผู้คอยสนับสนุนส่งเสริมท่าน ท่านจะได้ร่วมงานกับคนที่เก่งฝีมือดีในวันที่มีปัญหาจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะท่านใดที่กำลังมองหาหุ้นส่วน หรือว่าเพื่อนร่วมงานท่านจะได้เจอคนดีคนที่มีความรู้สึกว่าเป็นไปความคิดเห็นเป็นไปในทางที่ดีเดียวตรงกับท่านและต่อมาเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไหวพริบดีเฉลียวฉลาดท่านไว้ใจได้นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์การตัดสินใจ แนะนำนะคะหากท่านยังไม่มีความมั่นใจ ให้ท่านชะลอออกไปก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจถ้าเรื่องนั้น รอได้ให้ผ่านพ้น ช่วงนี้ไปก่อนค่อยตัดสินใจแต่หากจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจให้ท่านขอคำปรึกษาจากคนที่ท่านรักและเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือว่าครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านคนใกล้ชิดคนที่ท่านไว้ใจก็ได้นะคะเขาจะ ให้คำแนะนำแก่ท่านได้ เขาจะให้การช่วยเหลือท่านได้ในเรื่องเหล่านี้แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าช่วงนี้อย่าไว้ใจคนมากถ้ากำลังคิดที่จะวางแผนทำอะไรก็ตามถ้ามีโปรเจกต์ในหัวอยากจะทำอย่าเพิ่งไปเล่าหรือว่าอย่าบอกใครนะคะ ระวังโดนขโมยผลงาน ระวังโดนกลั่นแกล้งรังแกโดนแทงข้างหลังระวังโดนหักหลังระวังคนเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อฉะนั้น ให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุมระวังศัตรูในที่ทำงานหรือสายงานที่ท่านทำจะกลั่นแกล้งรังแกมีคนพยายามหาทางกลั่นแกล้งริเครดิตท่านเพราะท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นถึงแม้ว่าการทำงาน ยังมีปัญหาให้แก้ไขแต่ทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ฝีมือดีผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานผู้ใหญ่จะมอบหมายงานดีๆให้ท่านได้รับผิดชอบและเป็นงานที่คนอื่นจับจ้องอยากจะทำแต่เขาไม่ได้ทำท่านจะได้ทำและสิ่งนี้ล่ะค่ะจะก่อเกิดให้คนที่ไม่ชอบหน้าท่านนั้นเขาพยายามที่จะหาทางกลั่นแกล้งรังแกท่าน ให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบท่านใดที่มีลูกน้องบริวารก็อย่าไว้ใจเขามากระวังเขาจะทำงานผิดพลาดเสียหายถึงขั้นที่ว่าต้อง ใช้เงินในการแก้ไขปัญหาเลยทีเดียวฉะนั้นนะคะช่วงนี้ท่านจะต้องใส่ใจคนรอบข้างนิดนึงสั่งการสั่งงานไปแล้วท่านจะต้องจี้จี้จุกจิกนิดนึงอย่าไว้ใจเขามากระวังโดนหักหลังโดนแทงข้างหลัง โดนกลั่นแกล้งรังแกระวังคนอื่นจะทำให้งานของท่านผิดพลาดเสียหายถ้าท่านระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ได้การทำงานของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีมีข่าวดีๆเกิดขึ้นและบางท่านนะคะกำลังซุ่มที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่หรือช่วงนี้บางช่วงบางจังหวะท่านก็จะเก็บตัวนิดนึงไม่อยากจะเจอหน้าใครอยากจะคิดทบทวนถึงอดีตที่ผ่านมาว่าเราจะไปต่อยังไงดีนะคะมันจะมีการหวนคำนึงนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาแล้ว และเป็นช่วงจังหวะที่ท่านนั้นกำลังจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญชาวราศีกุมภ์ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในช่วง ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานแน่นอนฉะนั้นเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้เลยแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงสำหรับบางท่านจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากจะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆได้ความรู้ใหม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เพื่อนใหม่นะคะบรรยากาศภายในที่ทำงานจะเปลี่ยนไป เกิดการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นการทำงานของท่านจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆต่อมาในเรื่องของการเงินท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองการเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่อนข้างที่จะลื่นไหลเงินเข้ามาดีโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะเซลล์นายหน้าพนักงานขายกินเปอร์เซ็นต์ช่วงนี้ปิดดีลได้ บางท่านก็ ยอดขายเพิ่มมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะคะมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหางานของท่านนั้นจะเข้ามาดีเงินดีด้วยท่านใดที่ทำงานบริการทำงานที่อยู่ภายใต้ความลำบากของผู้อื่นนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่เงินของท่านก็เข้ามาดีด้วยเช่นเดียวกัน และต่อมาไอเดียของท่านเข้ามาดีมาก ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่ม บางท่านจะค้นพบช่องทางการหาเงินเพิ่ม อาจจะไม่ใช่เรื่องการทำงานเพียงอย่างเดียวนะคะ พบช่องทางการขอกู้ขอยืมขอความช่วยเหลือก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในเรื่องการเงินรายรับเข้ามาดีแต่รายจ่ายยังคงเยอะ ท่านจะหมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของที่อยากได้ หมดเงินไปกับบ้าน บุคคลภายในครอบครัว บุตรหลาน หรือไม่ก็ถ้ามีสัตว์เลี้ยงรายจ่ายที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็จะเพิ่มขึ้น มีข่าวดีเรื่องบ้านและรถ ทรัพย์สินราคาแพงๆนะคะ ท่านจะมีโชคมีลาภนะ ชาวราศีกุมภ์ ถ้ากำลังคาดหวังเงินจากส่วนใด ท่านจะได้เงินนั้นมานะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดวงค่อนข้างที่จะดีเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ว่าการเงินมักจะหมดเงินไปกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัว การได้พาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยว เพราะว่าท่านมีดวงจะได้ไปยังสถานที่ที่ท่านอยากจะไปนะคะ อยากจะซื้ออะไรให้กับใครก็จะได้ซื้อ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่ามีเงินใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้น ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหม เพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะมีช่องทางการเสี่ยงโชค ไม่ว่าจะเป็นรายสัปดาห์หรือว่า 2-3 วันเสี่ยงทีใดๆต่างๆนานานะคะ ก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ แต่ว่าโชคลาภจากตรงนี้ยังไงก็อยากจะให้ท่านนั้นดูที่พื้นฐานดวงของท่านด้วยว่าบุญวาสนาของท่านนั้นเคยได้เงินเทวดาไหม ถ้าไม่ได้เงินฟุกๆต้องออกแรงก่อน ท่านก็จะได้เงินจากตรงนั้นล่ะค่ะ ฉะนั้นถ้าท่านค้นพบช่องทางการหาเงินลงมือทำได้เลยนะคะ ท่านใดที่รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ การเงินของท่านเข้ามาดี การเงินลื่นไหล แต่ท่านจะต้องมีสติในการใช้จ่ายนิดนึง เพราะว่าท่านเองก็ค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่ง ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดมากเรื่องเงินเงินทองทอง ทีนี้ความรักสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ ถ้าท่านเปิดใจมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ และจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือไม่ก็ ถ้าวัยอยู่ในวัยไล่เลี่ยกัน ก็เขาจะเป็นคนที่ทำตัวน่ารัก ทำตัวเหมือนเด็กหรือไม่ก็แต่งตัวเด็กเกินวัยนั่นเองนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่แต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ค่อนข้างที่จะมีความสุขบุตรหลานจะนำพลังบวกมาให้ การเงินก็ถือว่าหมุนได้คล่อง แต่ว่าอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจกับท่านอยู่บ้าง แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวหรอก มันจะมีเรื่องบางเรื่องที่มากระทบกระเทือนจิตใจของท่าน ทำให้ท่านไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของ สุขภาพของชาว ราศีกุมภ์ในช่วงนี้สุขภาพของท่านในช่วงนี้ไม่มีปัญหานะคะ สุขภาพช่วงนี้ไม่มีปัญหาถือว่าแข็งแรงดี สุขภาพดีนะ หากที่ผ่านมาท่านป่วยไข้ไม่สบายช่วงนี้ก็จะค่อยๆหายดี และแข็งแรงในที่สุดค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอยากทำอะไรรีบทำนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีปัญหาติดขัดอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วจะประสบความสำเร็จท่านใดที่กำลังเจรจาต่อรองอะไรก็ตามนะคะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วท่านจะประสบความสำเร็จได้รับข่าวดีเรื่องการเจรจาต่อรองผลประโยชน์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ